เรื่องราวอีกด้านหนึ่งของนางฟ้าใจร้ายชื่อ Maleficent ที่ทำให้เราได้ทราบสาเหตุว่าทำไมเธอถึงไปสาปเจ้าหญิงออโรราให้นิทรา เราได้ทราบเรื่องนี้ผ่านหนังเรื่อง Maleficent Live Action ที่นำแสดงโดย Angelina Jolie ที่เป็นหนังที่อยู่ในดวงใจของใครหลายคน ที่เป็นหนังที่ประสบความสำเร็จทั้งเรื่องคำวิจารณ์และเรื่องรายได้ แล้วรู้หรือเปล่าคะว่ากว่าหนังเรื่องนี้จะถูกนำมาสร้างเป็น Live Action ในปี สองพันสิบสี่ ไอเดียการนำเสนออีกมุมมองหนึ่งของตัวละคร Maleficent ดิสนีย์ต้องการนำเสนอมาตั้งแต่ปี สองพันสาม แล้ว ไอเดียการสร้าง Spin-off ของ Maleficent มันก็ถูกสร้างถูกวางแผนโดยดิสนีย์มาตั้งนานแล้ว ก่อนที่มีความตั้งใจจะสร้างเป็น Live Action ซะอีก ดิสนีย์ตั้งใจจะสร้างเป็นแอนิเมชันสามมิติ ที่ก็เป็นแอนิเมชันเล่าที่มาที่ไปของตัวละคร Maleficent แต่สุดท้ายโปรเจกต์เนี้ยก็ถูกยกเลิกไปในปี สองพันห้า แต่มันก็น่าสนใจที่พอผมได้หาข้อมูล และได้อ่านเนื้อเรื่องเต็มๆของเวอร์ชันนี้ แล้วรู้สึกว่าน่าเสียดายมาก และเนื้อเรื่องที่อ่านมันก็ค่อนข้าง เซอร์ไพรส์แล้วก็แปลกใจมากที่ ในเวอร์ชันแรกของ Maleficent มันก็แอบมีความ dark มีความน่ากลัวนิดหน่อย เอาล่ะ ในคลิปนี้นะครับ ช่อง BB Spiritts ตั้งใจจะเอาเรื่องราวของโปรเจกต์ Maleficent มานำเสนอให้ผู้ชมได้รู้จักกันว่า ไอเดียแรกที่ดิสนีย์อยากจะนำเสนอ Maleficent เนี่ย มันมีเรื่องราวยังไงบ้าง ถ้าย้อนกลับไปในช่วงที่แอนิเมชันสามมิติกำลังบูมใช่ไหม Toy Story ก็กำลัง popular เลย แต่ในช่วงนั้นดิสนีย์ก็เพิ่งนำเสนองานภาพรูปแบบใหม่ กับงานภาพคอมพิวเตอร์สามมิติกับเรื่องไดโนเสาร์ไป ทำให้ดิสนีย์เริ่มมีไอเดียมากขึ้นกับการนำเสนองานภาพที่สร้างโดยคอมพิวเตอร์ และเรื่อง Maleficent เองก็คือหนึ่งในไอเดียที่ดิสนีย์ต้องการจะนำเสนอด้วยงานภาพคอมพิวเตอร์สามมิตินะครับ ไอเดียนี้เริ่มคิดเมื่อปี สองพันสาม โดยจอห์นฮอลล์นะครับโปรดิวเซอร์มือทองที่เป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของโปรเจกต์ไม่ว่าจะเป็น Lion King แล้วก็ Beauty and the Beast เขามีไอเดียที่อยากจะนำเสนอเรื่องราวของตัวละครผู้หญิงที่มีความแข็งแกร่ง แล้วก็มีความเด็ดเดี่ยว แล้วก็มีคนมาบอกเขาว่า Maleficent คือตัวละครที่เขากำลังมองหา แล้วเขาก็คิดว่ามัน make sense เพราะว่า Maleficent คือตัวละครที่เป็นตัวร้ายที่มีชื่อเสียงมากที่สุดของดิสนีย์และเป็นตัวละครที่มีความ elegant มีความสง่างามเหมือนโมเดล และเขาคิดว่าเธอต้องเคยเจอเรื่องราวในอดีตมาก่อนที่เจ็บปวด เธอจึงเป็นตัวร้ายเช่นนี้ ทำให้ความคิดนี้เขาได้เริ่มเป็นโปรเจกต์ที่ชื่อว่า Maleficent ขึ้นมาเพื่อนำเสนอเรื่องราวอีกมุมมองหนึ่งของ Maleficent ออกมา และโปรเจกต์นี้ก็ได้เริ่มเมื่อปี สองพันสาม เขาได้นำเสนอไอเดียนี้ต่อดิสนีย์ ดิสนีย์ก็เหมือนจะเห็นด้วย ดังนั้นโปรเจกต์นี้จึงถูกพัฒนาอย่างลับๆด้วย ไอเดียนี้ก็ได้แรงบันดาลใจมาจากละครบรอดเวย์เรื่อง The Wicked ที่เป็นเรื่องราวที่ดัดแปลงมาจาก Wizard of Oz ที่เป็นการเล่าเรื่องราวของสองแม่มดว่าทำไมพวกเธอถึงได้เป็นศัตรูกัน ดังนั้นดอนฮอลก็ได้ไอเดียนี้มาจาก The Wicked ด้วยเช่นกัน ในการที่จะมาเล่าเรื่องราวของออโรราและ Maleficent ว่าทำไมพวกเธอถึงได้เป็นศัตรูกัน ซึ่งมันก็น่าเสียดายที่ต่อมาในปี สองพันห้า โปรเจกต์เนี้ยก็ได้ถูกเก็บเข้า shelf เก็บเข้าตู้อย่างเป็นทางการ หรือก็คือถูกยกเลิกนั่นเอง ตอนแรกดิสนีย์ตั้งใจจะประกาศโปรเจกต์นี้พร้อมๆกับการประกาศว่าใครจะมาพากย์เสียงเป็นออโรราและ Maleficent ซึ่งในการ cast แรกเนี่ยดิสนีย์ตั้งใจเลือกแคทเธอรีนโอฮาร่ามาพากย์เสียง Maleficent แล้วก็เอาคีราไนท์ลีย์มาพากย์เป็นออโรราแต่สุดท้ายก็ไม่ทันได้ประกาศ casting โปรเจกต์นี้ก็ถูกเก็บไปซะก่อนด้วยสาเหตุที่ดอนฮอลคิดว่าโปรเจกต์นี้มันยากเกินไปที่จะสร้าง และแม้ว่าในปี สองพันห้า โปรเจกต์จะถูกเก็บเข้า shelf อย่างเป็นทางการ แต่ดอนฮอลก็ยังไม่หมดความหวังกับโปรเจกต์นี้ เพราะในปี สองพันเก้า เขายังมีไอเดียนี้ในการอยากจะนำเสนอเรื่องราวของ Maleficent ทำให้ไอเดียเขาในปี สองพันเก้า ก็คือการเอา Maleficent มาสร้างเป็น Live Action และผู้กำกับที่เขาเล็งที่จะให้มากำกับโปรเจกต์นี้ก็คือทิมเบอร์ตันที่ในช่วงนั้นเขากำลังกำกับเรื่อง Alice in Wonderland ด้วยทำให้ทิมเบอร์ตันคือคนแรกที่ดอนฮอลไปนำเสนอไอเดีย Live Action ของ Maleficent ด้วย ซึ่งในช่วงแรกก็เหมือนว่าทิมเบอร์ตันก็เหมือนจะเอออกับโปรเจกต์นี้ก็เหมือนจะกลายเป็นผู้กำกับโปรเจกต์นี้ต่อจาก Alice in Wonderland แต่สุดท้ายเขาก็ออกจากโปรเจกต์ไป และโปรเจกต์ Maleficent ก็ถูกกำกับโดยคนอื่นแทน ดังนั้นเราก็เลยได้เห็น Angelina Jolie มารับบทเป็น Maleficent ในฉบับ Live Action ในปี สองพันสิบสี่ และที่สำคัญรู้ไหมครับว่าจริงๆแล้วอ่ะ ใบหน้าของ Angelina Jolie ก็คือ inspiration หลักที่ดอนฮอลเอามาดีไซน์ใบหน้าของ Maleficent ตั้งแต่แรกแล้วในฉบับแอนิเมชันก็คือเขาเห็นหน้า Angelina Jolie เขาก็เลือกแล้วว่าจะเอาหน้านี้มาเป็นแบบในการออกแบบ Maleficent ฉบับแอนิเมชันมันก็เลยเป็นเรื่องที่เหมาะเจาะกันมากที่ในฉบับ Live Action เขาก็ได้ Angelina Jolie มาเล่นเป็น Maleficent ด้วย นี่เป็นความบังเอิญที่ไม่บังเอิญเลยนี่คือความตั้งใจของจอห์นฮอลตั้งแต่แรกเลย ตั้งแต่การกำเนิดโปรเจกต์ Maleficent เลย ที่สุดท้ายก็ได้คนที่เหมาะสมที่สุดกับบท Maleficent มาเล่นเป็น Maleficent ซึ่งเรื่องราวของ Maleficent ผมจะเล่าย่อๆก่อนนะครับ เพราะว่าจะมี part ที่เล่าเรื่องราวเต็มหลังจากนี้ด้วย ไอเดียแรกของ Maleficent ก็คือเธอก็เป็นนางฟ้าเช่นเดียวกันเหมือนกับฉบับ Live Action แต่ทว่าเธอเป็นนางฟ้า ที่อยู่ภายใต้การปกครอง เธอไม่ได้เป็นราชินีเหมือนใน Live Action และเธอก็มีความต้องการที่จะปกครองอาณาจักรนางฟ้าด้วย แต่มันก็เกิดความขัดแย้งระหว่างราชินีนางฟ้ากับ Maleficent ทำให้เธอได้เกิดการโค่นบัลลังก์ขึ้นมา และก็ได้ไปสาปออโรราแล้วก็เกิดเรื่องราวตามพล็อตของ Sleeping Beauty แต่ว่าในเวอร์ชันเนี้ยเนี่ยมันก็จะมีความผูกพันบางอย่างของ Maleficent กับออโรราเพิ่มขึ้นมาด้วย เราลองมาดู concept art ของหนังเวอร์ชันนี้กันก่อนดีกว่าว่ามันน่าเสียดายแค่ไหนที่ ไอเดียถูกสร้างเป็นภาพแล้วแต่ว่าไม่ถูกเอามาสร้างเป็นของจริง เราจะเห็นดีไซน์แรกของ Maleficent ใช่ไหมก็จะเป็นเหมือนในการ์ตูนเลย เธอก็จะมีเขายาวผิวสีขาวซีดและใส่ชุดสีดำเป็นเหมือนในการ์ตูนเลย ภาพเอลฟ์คนนี้ก็คือไอเดียแรกของ Maleficent ในร่างนางฟ้า เธอเป็นนางฟ้าที่มีหูยาวที่สุดในบรรดานางฟ้าทุกตัว ก่อนที่เธอจะถูกสาปให้กลายมีเขา และ location ต่างๆก็ถูกออกแบบไว้เรียบร้อย ในในภาพนี้ก็น่าจะเป็นปราสาทของ Maleficent เป็นสีเขียว และเนี่ยคาดว่าจะเป็นหนึ่งในเพื่อนของ Maleficent และโมเดลเจ้าชายฟิลิปก็ถูกออกแบบไว้เรียบร้อย แล้วหล่อมากเนี่ยกับฮานจาก Frozen เลย และนี่ก็คือหน้าของ Maleficent ที่มีความคล้ายแองเจลิน่าโจลีมากใช่ไหม และนี่ก็คือบัลลังก์ของราชินีนางฟ้าที่ถูกออกแบบซึ่งเป็นหนึ่งในตัวละครสำคัญในเวอร์ชันนี้ อีกหนึ่ง location ของ Maleficent ที่ปรากฏให้เห็นใช่ไหมครับว่าเธอมีเขาหลายแฉก ที่เหมือนได้รับแรงบันดาลใจมาจากเขากวาง และนี่ก็คาดว่าอาจจะเป็นปราสาทของราชาสเตฟาน และนี่ก็น่าจะเป็นห้องที่ออโรรากำลังนิทราอยู่ ภาพป่านี้ก็น่าจะเป็นภาพฉากของ ป่าที่ Maleficent อยู่ก่อนในช่วงที่เธอกำลังเป็นนางฟ้า ในฉากนี้ก็น่าจะเป็นปราสาทของ Maleficent ในช่วงที่เธอได้กลายเป็นตัวร้ายเรียบร้อย เมื่อราชินีนางฟ้าผู้ดูแลทุกสิ่งมีชีวิตทั้งหมดที่เกิดขึ้นภายในป่ามหัศจรรย์ ได้พบทารกแรกเกิดที่มีความงามอันน่าลึกลับ ในดินแดนแห้งแล้งซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นส่วนหนึ่งของป่ามหัศจรรย์ เธอตั้งชื่อเด็กว่า Maleficent และต้อนรับเธอเข้าไปในป่าที่มีเหล่านางฟ้าอาศัยอยู่ เมื่อ Maleficent เติบโตขึ้น เธอก็กลายเป็นเด็กซุกซนและเห็นแก่ตัว และถูกนางฟ้าคนอื่นๆเกลียดชัง เนื่องจากความสามารถด้านเวทมนต์มืด และหูที่ยาวของเธอ แม้จะได้รับการเลิกปฏิบัติเช่นนี้ แต่เธอก็มีความฝันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือวันหนึ่ง เธอจะได้ขึ้นครองบัลลังก์ต่อจากราชินีแห่งนางฟ้า ในการผจญภัยครั้งหนึ่งของเธอ Maleficent ได้พบกับนางฟ้าสีสันสดใสชื่อออมิโทล่า ทั้งสองกลายเป็นเพื่อนกันอย่างรวดเร็ว และใช้เวลาทุกช่วงเวลาที่ทำร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นการหัวเราะและเล่นสนุกในป่า ในวันเฉลิมฉลองปีใหม่ทางจันทรคติ เหล่านางฟ้าจากทั่วป่าจะมารวมกันเพื่อรับพรจากนกพิราบศักดิ์สิทธิ์ นกสีขาวที่ให้พลังแก่พวกนางฟ้าให้แกร่งขึ้น นกพิราบจะไปเยี่ยมนางฟ้าเพียงบางตัวเพื่ออวยพรเท่านั้น และ Maleficent ก็ไม่ใช่หนึ่งในนั้น Maleficent โกรธมาก จึงพุ่งเข้าไปในห้องโถงของราชินี และต้องการพบเธอ ราชินีบอก Maleficent ว่าเธอไม่ต้องการมอบพลังมืดให้กับนางฟ้าที่ชั่วร้าย และอีกอย่าง Maleficent เองก็มีพลังมืดเป็นของตัวเองอยู่แล้ว จากนั้นราชินีก็สั่งให้ทหารองครักษ์ไล่ Maleficent ออกจากห้องโถง โดยความรู้สึกสิ้นหวังและถูกปฏิเสธ Maleficent จึงถอยกลับไปยังต้นไม้ของเธอ และวางแผนแก้แค้น เธอจึงขอความช่วยเหลือจากเพื่อนของเธออย่างออมิโทลา ออมิโทลาก็กลับปฏิเสธทันที Maleficent ไม่พอใจมาก เธอไปที่สวนที่นางฟ้าทุกคนกำลังเฉลิมฉลอง เธอได้เปิดเผยความลับดำมืดของราชินีนางฟ้าให้นางฟ้าตัวอื่นๆทราบ นั่นคือราชินีมีความสัมพันธ์รักอย่างลับๆกับราชาสเตฟานแห่งอาณาจักรใกล้เคียง ราชินีทรงสั่งให้ทหารองครักษ์มากำจัด Maleficent ออกไป แต่ถึงอย่างนั้นเรื่องราวของราชินีก็ถูกเปิดเผยแล้ว การเปิดเผยดังกล่าวก่อให้เกิดความปั่นป่วนในหมู่นางฟ้า ทั้งๆที่ราชินีเคยยืนกรานอยู่เสมอว่า เธออยู่เหนือเรื่องราคาของมนุษย์เสมอ นางฟ้าหลายตัวตกใจและผิดหวัง และบางตัวถึงกับตั้งคำถามถึงความเป็นผู้นำของราชินี อย่างไรก็ตาม Maleficent กลับรู้สึกตื่นเต้นกับความวุ่นวายที่เธอก่อขึ้น เธอมีความสุขมากที่ได้สร้างความลำบากใจให้แก่ราชินี และทำให้นางฟ้าตัวอื่นๆผิดหวัง ขณะที่เหล่านางฟ้าเริ่มแยกย้ายกันไป ราชินีก็เรียกทหารองครักษ์ไปจับตัว Maleficent ราชินีสาปเธอด้วยการให้เธอมีเขายาวขนาดใหญ่ เพื่อให้ทุกคนได้เห็นธาตุแท้ของ Maleficent Maleficent วิ่งด้วยความรวดเร็วและว่องไว เธอวิ่งไปในป่า เธอใจสลายมาก เสียงร้องของเธอดังก้องไปทั่วต้นไม้ เพราะเธอรู้ว่าเธอจะมีชีวิตที่ถูกเรียกว่าความชั่วร้าย ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา Maleficent ก็เป็นที่รู้จักในท่ามกลางนางฟ้าในนามนายหญิงแห่งความชั่วร้าย เธอกลายเป็นนางฟ้าที่น่าหวาดกลัวและน่าเกรงขาม แต่ก็มีนางฟ้ามากมายมาหาเธอเพื่อขอคำแนะนำและความคุ้มครอง เธอเริ่มรวบรวมกลุ่มผู้ติดตาม และในไม่ช้าเธอก็กลายเป็นผู้นำของกลุ่มสิ่งมีชีวิตแห่งความมืดที่ทรงพลังและน่าเกรงขาม อย่างไรก็ตาม เมื่อเวลาผ่านไป บุคลิกของ Maleficent ก็เริ่มเปลี่ยนไป เธอเริ่มหิวกระหายอำนาจ และเริ่มมองโลกเฉพาะด้านที่มืดมน เธอหมกมุ่นอยู่กับความทะเยอทะยานของเธอเอง และการแสดงออกที่มีเมตตาและเอาใจใส่ของเธอ ก็กลายเป็นความโหดร้ายและความชั่วร้าย ในขณะเดียวกันออมิโทล่าก็ยังคงซื่อสัตย์กับการเป็นตัวเอง เธอยังเป็นนางฟ้าที่แพร่ความสุขและความรักในทุกที่ที่เธอไป แม้ว่าเพื่อนของเธอจะเปลี่ยนไปก็ตาม แต่ออมิโทล่าก็ไม่เคยสูญเสียความหวัง และยังคงพยายามนำแสงสว่างมาสู่ชีวิตของ Maleficent แต่ในที่สุดเส้นทางของพวกเธอก็ต้องแยกจากกัน เมื่อความกระหายอำนาจของ Maleficent มีมากเกินไปที่เธอจะทนได้ เธอเริ่มสร้างความหายนะให้กับอาณาจักร ก่อให้เกิดความหายนะและความหวาดกลัวในทุกที่ที่เธอไป ออมิโทล่าซึ่งทนดูเพื่อนของเธอสร้างความเจ็บปวดมากมายไม่ได้อีกต่อไป จึงตัดสินใจออกจากอาณาจักรเพื่อไปเผยแพร่ความรักและความหวังของเธอให้สิ่งมีชีวิตอื่นๆ หลังจากการวางแผนแก้แค้นราชินีมาหลายปี Maleficent ก็วางแผนการโจมตีของเธออย่างรอบคอบ เธอศึกษาแผนผังของปราสาทของราชินี และเรียนรู้กิจวัตรของผู้คุมของราชินี เธอยังสร้างพันธมิตรกับนางฟ้าคนอื่นๆ ที่มีความเกลียดชังราชินีเหมือนกัน ขณะที่ราชินีกำลังหลับ Maleficent และพรรคพวกแอบเข้าไปในปราสาท พวกเขาเอาชนะทหารองครักษ์ได้อย่างง่ายดาย และเดินไปที่ห้องของราชินี และ Maleficent ก็ฆ่าราชินีในขณะที่เธอกำลังหลับ เหล่าลูกๆของราชินีก็ได้พบร่างไร้วิญญาณของแม่พวกเขา พวกเขาเสียใจมาก และเริ่มวางแผนงานศพของเธอทันที ในขณะเดียวกัน Maleficent ก็ทำเหมือนเธอไม่รู้อะไรเกี่ยวกับความตาย โดยแสร้งทำเป็นตกใจและเสียใจกับข่าวนี้ ขณะที่อัลบิช โอรสของราชินี ก็ขึ้นครองบัลลังก์ Maleficent ก็เริ่มเคลื่อนไหว เธอเริ่มได้รับการสนับสนุนจากนางฟ้าตนอื่นๆ ที่ไม่พอใจกับการปกครองของอัลบิช และเริ่มสร้างกองทัพของเธอเอง เป้าหมายสูงสุดของเธอคือการโค่นล้มอัลบิช และควบคุมอาณาจักรนางฟ้าของตัวเธอเอง คืนหนึ่งขณะที่ราชาสเตฟานและภรรยาใหม่ของเขาเฉลิมฉลองการประสูติของลูกสาว Maleficent ก็แอบเข้าไปในปราสาทและสาปเด็กทารก เธอสาปว่าในวันเกิดปีที่สิบหกของออโรรา ออโรราจะถูกทิ่มด้วยเข็มปั่นด้ายที่นิ้วและตาย พระราชาและพระราชินีกลัวมาก จึงรีบออกไปปกป้องเจ้าหญิงทันที พวกเขาขอความช่วยเหลือจากนางฟ้าทั้งสามได้แก่ฟลอรา ฟาวนา และเมรี่เวเทอร์ นางฟ้าทั้งสามตกลงที่จะช่วย และพาทารกออโรราไปซ่อนตัว เหล่านางฟ้าก็ได้เลี้ยงดูออโรราขึ้นโดยคอยซ่อนเธอไว้จาก Maleficent และโลกภายนอกและเรื่องราวก็เป็นเหมือนในเวอร์ชันการ์ตูนของดิสนีย์ ออโรราได้เจอเจ้าชายในป่าเหล่าป้านางฟ้าเผยความจริงและพาเธอไปที่ปราสาทแล้วออโรราก็ได้เจอกับ Maleficent และเธอก็ตกอยู่ในห้วงนิทราเหมือนในการ์ตูนแต่ความแตกต่างในฉบับนี้ก็คือ หลังจาก Maleficent จับเจ้าชายไปในเวอร์ชันดิสนีย์นางฟ้าสำเร็จในการช่วยเจ้าชายออกมาได้แต่ในเวอร์ชันนี้นางฟ้าทำไม่สำเร็จเจ้าชายถูกขังเป็นเวลาหลายปีในขณะที่รักแท้ของเขากำลังหลับไหลในปราสาทตลอดหลายปีระหว่างนั้น Maleficent มักจะไปเยี่ยมปราสาทที่ซึ่งออโรรากำลังหลับไหลเพื่อเคลียร์ความคิดและผ่อนคลายจิตใจของเธอ Maleficent รู้ว่าแม้ออโรราจะนิทราอยู่แต่ออโรรายังคงได้ยินเสียงของเธอและบทสนทนาทั้งหมดของเธอเธอสบายใจมากกับเรื่องนี้ เพราะ Maleficent ไม่มีใครคุยด้วยเธอจึงได้พูดคุยหลายอย่างให้ออโรราฟังออโรราแม้จะหลับอยู่แต่ก็สามารถได้ยินการสนทนาทั้งหมดและรู้สึกถึงความเจ็บปวดของ Maleficent และเข้าใจว่าภายใต้รูปลักษณ์ภายนอกที่น่ากลัวของเธอยังมี Maleficent ผู้ใจดีที่เจ็บปวดอยู่ข้างในออโรรายังได้ยินเสียงที่เธอสัมผัสความหลงใหลของ Maleficent ที่มีต่อเธอ และตระหนักว่านี่ไม่ใช่พฤติกรรมปกติเพราะ Maleficent ก็หมกมุ่นอยู่กับเธอมากเกินไป หลังจากที่เหล่านางฟ้ารู้ว่า Maleficent มาเยือนที่ปราสาทเป็นประจำ นางฟ้าทั้งสามก็ฉวยโอกาสนี้แอบเข้าไปที่ปราสาท Maleficent อีกครั้งในขณะที่ Maleficent กำลังไปที่ปราสาทของสเตฟานเหล่านางฟ้าได้ฟาดโซ่ที่มัดฟิลิปไว้และติดอาวุธให้เขาด้วยโล่แห่งคุณธรรมและดาบแห่งความจริงกองทัพที่มีเพียงหนึ่งคนพร้อมผู้ช่วยสามคนฟิลิปได้เดินทางบนเส้นทางอันโหดร้ายเพื่อช่วยรักแท้ของเขาอย่างแรกปราสาทของ Maleficent ได้พังทลายลงและลุกเป็นไฟรอบตัวเขาจากนั้น Maleficent ก็สร้างป่าหนามขึ้นหน้าปราสาทของสเตฟานแต่เขาก็หาทางออกไปในปราสาทและปลุกเจ้าหญิงนิทราขึ้นมาได้ในที่สุดเธอก็กลายเป็นร่างมังกรเพื่อหยุดพวกเขาทั้งสองคนไม่ให้ออกจากปราสาทสเตฟานฟิลิปก็กวัดแกว่งดาบและสังหาร Maleficent เพียงด้วยการแทงเพียงครั้งเดียวออโรราตะโกนรู้สึกเสียใจต่อการตายของ Maleficent แม้ว่าเธอจะทำสิ่งที่เลวร้ายทั้งหมดแต่ออโรราก็ยืนกรานที่จะฝังศพ Maleficent อย่างเหมาะสมในสุสานหินเพื่อปล่อยให้เธอได้พักผ่อนในตอนจบนี้เหล่านางฟ้ามารวมตัวกันเพื่ออำลาหญิงสาวผู้ที่ครั้งหนึ่งเคยต่อสู้อย่างกล้าหาญเพื่อป่ามหัศจรรย์จากนั้นก็มีเหตุการณ์ซ้ำรอยที่เหมือนกับในวันเกิดออโรราฟอรา ฟาน่า และมิเลเวเทอร์ก็มอบพรสุดท้ายสามประการให้กับ Maleficent โดยให้พรว่าขอให้ Maleficent ได้รู้จักความสงบสุขในที่สุดและขอให้เธอได้พบกับชีวิตหลังความตายที่ดีและพรข้อสุดท้ายคือขอให้ความมืดในจิตวิญญาณของเธอไม่รบกวนเธออีกต่อไป แอมิโทล่าเพื่อนเก่าของ Maleficent ก็กลับมาอวยพรครั้งสุดท้าย หลังจากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเพื่อนเก่าที่รักของเธอ เธอกระซิบให้พรและจากไปพร้อมกับรอยยิ้ม ออโรราวางสายโซ่ดอกไม้บนหลุมศพของ Maleficent ก่อนจะจากไปพร้อมกับฟิลิป แต่สิ่งที่เหนือความคาดหมายก็เกิดขึ้นเพราะครู่ต่อมา Maleficent เธอก็ลุกขึ้นมาจากหลุมศพ และเก็บโซ่ดอกไม้ของออโรราไว้ในกระเป๋าของเธอ และเดินออกไปอย่างเงียบๆในยามค่ำคืน แล้วคุณผู้ชมชอบเวอร์ชันนี้ของ Maleficent หรือเปล่าครับ แล้วรู้สึกเสียดายเหมือนกันหรือเปล่า ผมเสียดายนะ อยากเห็น Maleficent ในเวอร์ชันแอนิเมชันร่วมกับ Live Action ด้วยมากกว่า และสุดท้ายนี้ก็บอกไว้เลยว่าไม่มีใครเหมาะกับการเป็น Maleficent เท่ากับ Angelina Jolie อีกแล้ว ใช่ไหม เห็นด้วยใช่ปะ โอเคครับ งั้นขอบคุณที่รับชมนะครับ ไปละ